สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มี คำชี้แจงมาจากธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงค์ชาตินะครับ คือแบงค์ชาติเขาอาจจะร้อนตัวก็ได้นะ <laughs> คือ ทุกคนตอนนี้ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า มันรุนแรงมากนะครับ แล้วก็มีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนนะฮะเพียบเลยนะครับ เอ่อ ทีนี้ในส่วนของธนาคารที่เราเป็นหนี้กันเนี่ย นะครับ ก็มีนโยบายออกมาจากแบงค์ชาติ แล้วก็ทุกธนาคารก็ตอบรับกันอย่างดีนะครับ ว่าจะพักชำระหนี้ให้นะครับ สามเดือน หกเดือนว่ากันไปนะครับ บาง บางเจ้าหนี้ก็พักกันไปเลยแบบไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะครับ บางเจ้าหนี้ก็ พักเงินต้นจ่ายแต่ดอกเบี้ย นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีข้อแตกต่างและเงื่อนไขที่ไม่เหมือนกันนะครับ บางเจ้าหนี้ก็ไม่ให้เลย <laughs> ก็มีนะฮะ อย่างพวก นอนแบงค์ ทั้งหลายก็อาจจะไม่ให้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ แบงค์ชาติเขาก็ ผมอาจจะใช้คำว่าร้อนตัวก็ได้นะ ก็ออกมาอธิบายกันก่อนว่า เพราะไม่งั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนคนไทยจะเข้าใจผิด ผมให้ข้อมูลอย่างนี้ก่อนแล้วกัน ผมมักจะใช้คำนี้บ่อยนะ ผมว่า เอ่อ ดอกเบี้ยเป็นสสารที่ไม่หายไปจากโลกนะฮะ ตราบใดที่เงินต้นยังอยู่นะครับ คือ ธนาคารเนี่ยนะฮะ ยังไงเขาก็คิดดอกเบี้ยคุณไปเรื่อยๆ ถ้าเงินต้นคุณยังอยู่นะ เหมือนกับ เอ่อ ที่ผ่านมาจะมีหลายคนถามว่าเนี่ย โอ้ไม่ได้จ่ายมาเป็นสิบ สิบปีแล้วดอกเบี้ยมันยังคิดอยู่เหรอ แล้วเรายังเขายังมาตามหนี้เราได้อยู่เหรอ คือในแง่ของหนี้นะครับ มันไม่มีหมด ไม่มีวันหมดไปหรอกตราบใดที่คุณยังเป็นหนี้เขาอยู่นะครับ แต่นะครับ คือคำว่าอายุความขาดเนี่ยคือเขาไม่สามารถที่จะ เอ่อ บังคับคดีคุณหรือใช้สิทธิ์ตามกฎหมายได้แล้วแค่นั้นเอง แต่ว่าความเป็นหนี้ของคุณยังอยู่ พอความเป็นหนี้ของคุณยังอยู่ ดอกเบี้ยมันก็ยังอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยเป็นสสารที่ไม่มีวันหายไปจากโลกแน่นอนนะครับ ตราบใดที่เงินต้นยังอยู่นะครับ ทีนี้นะครับมันก็จะมีคำแถลงและคำชี้แจงจากธนาคารแห่งประเทศไทยออกมานะครับ ว่า เงื่อนไขต่างๆเนี่ยแบงค์ชาติเขาอธิบายให้ฟังอย่างนี้นะ เอาไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวผมขยายหน้าจอให้ดูนิดนึงนะครับ แบงค์ชาติเขาทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวแบนเนอร์เหรอ ผมไม่แน่ใจนะ มันเป็นภาพประกอบอะนะ เขาบอกว่าจะผ่อนชำระปกติหรือจะพักชำระ ต้นและดอกเบี้ย ในช่วงที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า อ่า ควรจะทำแบบไหนดี ผมแนะนำอย่างนี้ก่อนนะฮะ ในส่วนตัวผมนะ ถ้าใครที่ยังสามารถผ่อนชำระหนี้ต่อไปได้นะครับ ผมแนะนำให้ผ่อนไปเถอะ นะครับ ถ้าคุณจะเข้าโครงการที่ผ่อนเฉพาะดอกเบี้ย แต่ไม่ผ่อนต้น อันนี้ สมมุติว่าคุณผ่อนค่างวดอะไรก็ตาม เป็นดอกเบี้ยสัก แปดพัน เป็นเงินต้น สองพัน เดือนละหมื่นนะเดือนละหมื่นเป็นเป็นดอกเบี้ย แปดพัน เป็นเงินต้น สองพัน ถ้าคุณคิดว่าคุณประหยัดไป สองพัน แล้วสบายตัว แต่ถ้าเกิดคุณจ่ายหมื่นหนึ่งได้ ผมแนะนำว่าคุณจ่ายหมื่นหนึ่งไปเถอะ จ่ายไปเถอะ เพราะว่าอีก สองพัน ถ้าเกิดคุณหาได้คุณจ่ายไปเลย เพราะว่าอะไร เพราะอย่างน้อย สองพัน ที่คุณจ่ายไปมันจะเป็นมันจะเป็นการไปตัดต้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณจ่ายแต่ดอกอย่างเดียว แปดพัน สามเดือน สองหมื่นสี่พัน มันไม่มีประโยชน์อะไร ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ มันไม่ลดต้น แล้วทั้งๆที่คุณจ่ายได้ ไอ้ สองพัน ที่คุณจ่ายได้แทนที่คุณจะมาจ่ายหนี้เขา เอากลับไปทำอย่างอื่นเละเทะ เดี๋ยวเงินหายไปอีกนะครับ ถ้าถ้าส่วนตัวผมนะ ถ้าคุณยังผ่อนได้เป็นปกติเหมือนเดิมผ่อนไปเถอะ ไม่ต้องไปขอลดอะไรเขาหรอก ลดดอกเบี้ยดีกว่า ขอลดอัตราดอกเบี้ยลง แล้วเราผ่อนเหมือนเดิม อย่างนั้นจะดีกว่านะ เช่น สมมุติว่าอัตราดอกเบี้ยคุณได้เรทหนึ่ง นะ แล้วคุณต้องผ่อนเดือนละหมื่นนะ ดอกเบี้ย แปดพัน เป็นเงินต้น สองพัน ถ้าเกิดคุณขอลด บอก บอกว่าขอลดดอกเบี้ยจากเดิมลงมาหน่อยได้ไหมอ่ะ ตัวเลขสักตัวเลขหนึ่ง กลายเป็นว่า ผ่อนหมื่นหนึ่งมาเท่าเดิม แต่ไปตัดต้นแค่เจ็ด เอ้ย โทษที ไปตัดดอกแค่เจ็ด ไปตัดต้นเพิ่มขึ้นอีกพันหนึ่งเป็นสาม แบบนี้คุ้มกว่านะครับ ไปขอลดอัตราดอกเบี้ยลงน่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็ผ่อนเท่าเดิม ถ้าผ่อนไหวนะครับ แต่สำหรับบางคนที่ผ่อนไม่ไหวไม่มีรายได้เลย อันนั้นก็ คงต้องคงต้องไปขอพักชำระหนี้ไปนะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวไปดูเนื้อหากันว่าการพักชำระหนี้จริงๆคืออะไร อย่างที่ผมบอกนะ เน้นย้ำอีกทีนะครับ ดอกเบี้ยเป็นสสารที่ไม่มีวันหายไปจากโลกตราบใดที่เงินต้นยังอยู่ นะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ แนวทางที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าอันนี้โจทย์ข้อแรกข้อเดียวกันเหมือนเหมือนกันหมด คือเขามีแนวทางสามแนวทางคือสาม scenario นะ แต่ว่าโจทย์คือหากคุณเป็นหนี้หนึ่งล้านบาท นะครับ หากคุณเป็นหนี้หนึ่งล้านบาท มาดูกรณีที่หนึ่ง ผ่อนชำระตามปกตินะครับ ก็คือเห็นไหมฮะ ผ่อนชำระเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท นะครับ เป็นการตัดดอกเบี้ย หกพัน ตัดต้น สี่พัน เห็นไหมครับ นะครับ นี่คือผ่อนชำระปกติ นะ หกเดือนต่อมา คุณก็เท่ากับคุณไปตัดต้นเดือนละ สี่พัน หกเดือนก็คือ สองหมื่นสี่พัน ถูกไหมครับ นี่คุณเริ่มต้นที่หนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาทลบ สองหมื่นสี่พัน พอหกเดือนถัดมาจากนี้ คุณก็จะมีภาระหนี้เงินต้นเหลือ เก้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน นี่คือเป็นปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่เหมือนไม่มีโควิดมายุ่งเกี่ยวกับชีวิตคุณเลย นี่คือกรณีที่หนึ่ง นะครับ กรณีที่สอง พักชำระเงินต้นนะครับ คือจ่ายแต่ดอกเบี้ย นะครับ นะ ก็คือจ่ายดอกเบี้ยเดือนละ หกพัน นะครับ หกเดือนต่อมา ภาระหนี้คุณก็ยังอยู่เท่าเดิมนะครับ หนึ่งล้านบาทเท่าเดิมนะครับ เห็นไหมฮะ ภาระหนี้คุณยังอยู่ที่หนึ่งล้านบาทเท่าเดิม นะ ไม่ลด ไม่ลดต้นอะไรลงไปเลย แต่คุณเนี่ยเสียเงินเฉพาะดอกเบี้ยไปเดือนละ หกพัน นะครับ หกเดือนก็คือเป็นเงิน สามหมื่นหกพัน คุณจ่ายเงินไป สามหมื่นหกพัน นะครับ แต่ต้นคุณเท่าเดิม หกเดือนผ่านไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับ อันนี้ไปคิดเอาเองนะ <laughs> ไปคิดเอาเอง นะครับ กรณีที่สามคือพักชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ย คือกรณีที่สามนี่เลวร้ายหนักเข้าไปอีกนะครับ คือหกเดือนนี้ไม่ต้องจ่ายเลยทั้งต้นทั้งดอกไม่จ่ายอะไรเลย แล้วเข้าใจว่าเจ้าหนี้ใจดีพักให้เรา แล้วพอเดือนที่หก พอผ่านไปหกเดือนเดือนที่เจ็ดเรากลับมาผ่อนเหมือนเดิม ก็ผ่อนเดือนละหมื่นเหมือนเดิม แล้วเงินต้นยังเป็นหนึ่งล้านอยู่เหมือนเดิม ไม่ใช่นะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ คือมันเป็นอย่างนี้นะครับ จากเดิมที่มีเงินต้นหนึ่งล้านบาทนะ คุณไม่จ่ายเลยอะไรเลยหกเดือนนะ กลายเป็นว่าคุณจะมีหนี้เงินต้น หนึ่งล้านบาทเท่าเดิม นะครับ แต่ว่าคุณจะมีดอกเบี้ยที่มันเกิดขึ้นอีก สามหมื่นหกพัน คือดอกเบี้ยเดือนละ หกพัน นะ ดอกเบี้ยเดือนละ หกพัน นะ นี่อ่ะ เริ่มให้ดูนี่ ดอกเบี้ยเดือนละ หกพัน ที่คุณไม่จ่ายเนี่ย นะ หกเดือนก็เป็นเงิน สามหมื่นหกพัน นะครับ เท่ากับคุณจะมีหนี้รวมกันทั้งหมดทั้งเงินต้นทั้งดอกเบี้ยคือหนึ่งล้าน คือเงินต้นเหมือนเดิมอยู่แล้ว บวกดอกเบี้ยอีก สามหมื่นหกพัน ก็เป็น หนึ่งล้านสามหมื่นหกพัน นะครับ โอเค ถึงตรงนี้ผมอธิบายแทรกนิดนึงนะครับ เอ่อ ตามเนื้อหาจริงๆ ไม่ใช่เนื้อหาสิ ตามข้อกฎหมายจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ ดอกเบี้ยไม่มีสิทธิ์เอาไปรวมกับเงินต้นนะครับ ดอกเบี้ยจะเอาไปรวมกับเงินต้นไม่ได้ ถ้าเกิดกรณีคิดแบบลดต้นลดดอกนะครับ ดอกเบี้ยจะต้องแยกแตะแยกตั้งพักไว้ต่างหาก เพราะฉะนั้นเนี่ยในแบงค์ชาติเขาอาจจะเขียนเพื่อให้ความเข้าใจง่ายๆ ก็คือว่า หนึ่งล้านสามหมื่นหกพัน บาทเนี่ยนะครับ จะเป็นเงินต้นสัก หนึ่งหมื่น จะเป็นดอกเบี้ย เอ้ย โทษที จะเป็นเงินต้น หนึ่งล้านบาท ผมพูดไปพูดมาผิดถูกนะ จะเป็นเงินต้น หนึ่งล้านบาท และดอกเบี้ย สามหมื่นหกพัน นะครับ นี่คือสามกรณี นี่คือสามกรณีที่ ตอนนี้ให้คุณเลือกว่าคุณจะเอาแบบไหนนะครับ อ่ะ ไปดูเขาสรุปให้ฟังนะครับ ข้อดีของการจ่ายปกตินี่คือในกรณีที่หนึ่งก็คือจ่ายปกติมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็คือไม่มีรายจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มเติม หนี้ลดลง และก็บางสถาบันการเงินปรับลดดอกเบี้ยให้เพิ่มเติม อ่ะ อย่างที่ผมบอกอันนี้คุ้มกว่า ไปขอปรับลดดอกเบี้ย ไปขอปรับลดอัตราดอกเบี้ย ใช้คำว่าอัตราดอกเบี้ยนะฮะ ดีกว่า นะครับ แล้วเราผ่อนเท่าเดิมไป ถ้าเราไม่มีผลกระทบอะไรนะ หรือว่าเรามีเงินเก็บ อยู่ แล้วเราเข้าใจว่าอีกสามเดือนหกเดือนเนี่ยเศรษฐกิจกลับมาฟื้นเราก็คงไม่มีผลกระทบอะไร แล้วเงินเก็บที่เราเอาไปจ่ายหนี้ในช่วงหกเดือนนี้ มันไม่มี มันไม่มีผลกระทบกับชีวิต คือเงินที่เราเก็บไว้มันไม่พร่องลงไปมากสักเท่าไหร่ อันนี้ผมแนะนำว่าไปขอปรับอัตราดอกเบี้ยลง นะครับ แล้วขอผ่อนเท่าเดิม ดีกว่า แบงค์ยอมอยู่แล้วแหละชั่วโมงนี้ เพราะว่า หนี้แม่งเสียเยอะนะครับ กรณีที่หนึ่ง จ่ายเหมือนเดิม แนะนำให้ไปลด ขอลดอัตราดอกเบี้ยลงดีที่สุดนะครับ ทีนี้มาดูในกรณีที่สองและกรณีที่สาม ก็คือเขาบอกว่าข้อดีคือ มีเงินสดเหลือสำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น นี่คือกรณีที่คุณจ่ายไม่ไหวนะ อย่างน้อยเนี่ยกรณีที่สองก็คือคุณจ่ายแต่ดอกเบี้ยอย่างเดียว นะ เอ่อ แทนที่คุณเท่ากับคุณประหยัดต้นไปเดือนละเท่าไหร่ล่ะ สี่พัน นะครับ ประหยัดต้นไปเดือนละ สี่พัน ก็คือแทนที่จะจ่ายค่างวด หนึ่งหมื่น จ่ายดอกเบี้ยอย่างเดียว หกพัน นะ ประหยัดไปเดือนละ สี่พัน อันนี้คือ กรณีที่เราเริ่มตึงๆนะ แต่คือเงินต้นคุณจะเท่าเดิม นะครับแต่ถ้าเกิดคุณใช้กรณีที่สามคือไม่จ่ายอะไรเลยเนี่ย คุณต้องไปเหนื่อยอันเดือนเดือนที่เจ็ดเดือนที่แปด นะครับ แล้วก็ข้อดีของการพักชำระหนี้ในช่วงโควิดก็คือไม่ถือเป็นการผิดนัดชำระหนี้และไม่เสียประวัติในข้อมูลในเครดิตบูโรนะครับคือข้อดีอยู่อย่างนี้นะฮะ โอเคนะครับจะประมาณนี้นะฮะจะประมาณนี้นะครับทีนี้ผมอธิบาย สอดแทรกเพิ่มเติมให้ฟังนิดนึงนะครับ เออสำหรับกรณีการผ่อนผ่อนผ่อนรถผ่อนรถเนี่ยนะฮะสมมุติว่าเขาเขา ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะสมมติว่าคุณผ่อนรถทั้งหมดเอ่อหกสิบงวด นะครับแล้วคุณผ่อนไปแล้วปีหนึ่งคุณผ่อนไปแล้วปีหนึ่งแล้วคุณขอพักชำระหนี้เขา บางธนาคารไม่ต้องจ่ายเลยนะเช่น แบงก์กรุงศรีหรือเกียรตินาคินเนี่ยไม่ต้องจ่ายเลยนะหกเดือน นะครับหกเดือนที่คุณไม่ต้องจ่ายเนี่ยเขาจะไปขยายค่างวดคุณเพิ่มไปอีกหกเดือนนะครับเช่น คุณผ่อนหกสิบงวดคุณผ่อนไปแล้วสิบสองงวดก็เท่ากับคุณเหลืองวดที่สิบสามจนถึงงวดที่หกสิบ ถ้าคุณไม่คุณพักชำระหนี้เขาไม่จ่ายเขาหกเดือนก็คืองวดที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดคุณไม่จ่ายเขาก็จะเอาหกงวดนี้ไปรวมกับหก หก ไปเอาไปไว้ที่ท้ายอะไปไว้ที่ท้ายไปคือสรุปก็คือ แทนที่คุณผ่อนรถจะหมดเหลือแค่คุณผ่อนทั้งหมดห้าปีผ่อนไปแล้วหนึ่งปีจะเหลือแค่สี่ปีจะหมดแล้วใช่ไหมเท่ากับมันต้องเพิ่มไปอีกอีกหกเดือนกลายเป็นสี่ปีครึ่งอะนะ คุณจะต้องจ่ายอยู่ดีนะไม่ใช่ว่าเขาจะพักให้คุณเลยนะไม่ใช่นะครับ คุณยังต้องจ่ายอยู่ดีนะครับนี่คือต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนี่คือกรณีผ่อนรถนะครับส่วนในกรณีจะผ่อนหนี้สินเชื่อบุคคลหรือหนี้สินเชื่อธุรกิจอะไรก็ตามที่ธนาคารบอกว่า <coughs> โอเค อ่าของพี่เนี่ยนะครับ ค่างวดสมมติคุณผ่อนสินเชื่อธุรกิจแล้วกันสมมติคุณผ่อนสินเชื่อธุรกิจ คุณเป็นนักธุรกิจอ่าคุณผ่อนสินเชื่อคุณกู้เงินมาสร้างโรงงาน นะครับเขาบอกว่าคุณพี่ต้องผ่อนเดือนละ ห้าหมื่น นะครับ เดิมเนี่ยพี่ผ่อนเดือนละ ห้าหมื่น มันเป็นดอกเบี้ยประมาณ สี่หมื่น บาทอ่ะประมาณ สามหมื่น บาท เป็นเงินต้นประมาณ สองหมื่น ที่พี่ผ่อนเข้ามาเนี่ยพี่ลองดูใบเสร็จดูได้นะ ห้าหมื่น เป็นเงินต้น สองหมื่น เป็นดอกเบี้ย สามหมื่น ตอนนี้ธนาคารใจดีนะครับพี่ธนาคารใจดีธนาคารให้พี่ไม่ต้องจ่ายอ่าเงินต้นนะครับ สองหมื่น บาทพี่หายไปเลยและดอกเบี้ยเนี่ยเดือนละ สามหมื่น พี่ก็ไม่ต้องจ่ายครับพี่จ่ายแค่ครึ่งเดียวคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูกหนี้บอกโอ้โหสวรรค์มาโปรดกูแล้ว แบงค์ที่ไหนใจดีขนาดนี้ เอาเลยครับผมขออนุญาตเซ็นปรับโครงสร้างหนี้เลยครับเพราะหนึ่งเซ็นปรับโครงสร้างหนี้ตอนนี้ผมก็ไม่ติดประวัติในเครดิตบูโรนะครับแล้วก็ไม่เสียประวัติเป็นหนี้เสียด้วยนะครับแล้วไม่ถือว่าเป็นการผิดนัดชำระหนี้ด้วยนะครับเอาเลยครับจากเดือนละ ห้าหมื่น ผมจ่ายแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน เองคุณลดดอกเบี้ยให้ผมตั้งครึ่งนึง เยี่ยมมากเลย นะก็จ่ายไปเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน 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 พอหกเดือนครบปรากฏว่าสมมติโควิดมันจบเรียบร้อย คุณก็กลับมาผ่อนเดือนละ ห้าหมื่น เหมือนเดิม ถูกไหม พอคุณกลับมาผ่อนเดือนละ ห้าหมื่น เหมือนเดิม ปรากฏว่าธนาคารโทรมา พี่อ่าจำได้ไหมช่วงโควิดหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ที่ ทางบริษัททางทางธนาคารเนี่ยลดดอกเบี้ยพี่เหลือแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน จากดอกเบี้ยที่พี่ต้องจ่ายเดือนละ สามหมื่น พี่จ่ายแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน พี่จำได้ไหมจำได้ผมขอบคุณมากเลยที่แบงค์ลดให้ผม ดีมากเลยครับอืมเป็นแบงค์ที่ดีมากเลยแบงค์บอกไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพี่ คือเอ่อปกติพี่จ่ายค่างวดเดือนละ ห้าหมื่น เป็นจะเป็นดอก สามหมื่น เป็นต้น สองหมื่น เนี่ยแต่พี่จ่ายเฉพาะดอกเบี้ยเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยแต่จริงๆแล้วมันมีดอกเบี้ยจริงๆทุกทุกทุกเดือนที่มันเกิดขึ้นเฉพาะดอกเบี้ยเนี่ยมันเดือนละ สามหมื่น นะคะ อ่ะใช่ครับพี่ก็คุณลดให้ผมไงครับ แต่ว่าพี่จ่ายแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ธนาคารไม่ได้บอกว่าลดลดลดดอกเบี้ยให้พี่นะครับ ธนาคารเนี่ยผมพูดครับขามั่วหมดแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าไอ้เจ้าหน้าที่ธนาคารเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่รู้จำไม่ได้ละคือจินตนาการไปแล้วเล่าให้ฟังไงเอาเป็นว่าเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ชายแล้วกัน เอ่อดอกเบี้ยที่ธนาคารคิดกับพี่นะครับดอกเบี้ยเดือนละ สามหมื่น เราให้พี่จ่ายเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไม่ได้ว่าไม่ได้แปลว่าอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน เราลดให้พี่นะครับคือเราเราให้พี่จ่ายแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งนึงพี่ก็ต้องจ่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับพี่ไม่ได้จ่าย หนึ่งหมื่นห้าพัน มาหกเดือนแล้วนะครับเป็นเงินทั้งหมด เก้าหมื่น บาทอันนี้พี่จะจ่ายคืนธนาคารยังไงดีครับ <laughs> เอาทีนี้ไปไม่เป็นเลยนะครับ มันเป็นอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนเซ็นสัญญาปรับโครงสร้างหนี้อะไรก็ตามดูเงื่อนไขให้ชัดเจนนะเกิดเขาบอกว่าลดดอกเบี้ยให้ครึ่งนึง ไม่ต้องจ่ายถามก่อนว่าไอ้ลดดอกเบี้ยที่ให้ครึ่งนึงที่ไม่ต้องจ่ายเนี่ยแล้วกูต้องจ่ายอีกที่เหลืออีกไหม คือลดไปเลยหรือจ่ายเท่านี้ นะผมใช้คำว่าลดอัตราดอกเบี้ยนะ จะดีที่สุด ลดอัตราดอกเบี้ยอย่าอย่าใช้คำว่าลดดอกเบี้ย นะครับใช้คำว่าลดอัตราดอกเบี้ยดีที่สุด นะครับ แบบนั้นดีกว่านะครับเออ นะครับเข้าใจกันนะครับแบบนี้นะเพราะฉะนั้นอย่าไป บางทีธนาคารเนี่ยเขาไม่ได้ว่าธนาคาร เขานิสัยไม่ดีหรืออะไรนะเพราะว่าบางทีเจ้าหน้าที่ธนาคารนั่นแหละทำให้ธนาคารดูไม่ดีผมยกตัวอย่างเช่นสมมติคุณไปคุยกับเจ้าหน้าที่ธนาคารธนาคารหนึ่ง แล้วคุณไปเจอเจ้าหน้าที่ที่แม่งไม่ดี แบบเนี้ยหมกเม็ดยัดไส้ แล้วไม่อธิบายให้ลูกค้าฟังคือต้องการให้ลูกค้าเซ็นๆให้แม่งจบๆอธิบายไปเดี๋ยวแม่งเรื่องมากกูขี้เกียจทำงานหลายต่อ ไปเจอเจ้าหน้าที่แบบนี้สมมติคุณไปเจอเจ้าหน้าที่แบบนี้กับธนาคารกสิกรไทยแล้วกันคุณก็จะบอกโอ้ยกสิกรไทยแม่งไม่ได้เรื่องเลยแม่งไม่ดีเป็นแบงค์ที่ไม่ได้เรื่อง อันนี้ผมบอกอย่าตัดสินใจหรือตัดสินธนาคารใดธนาคารหนึ่งจากเจ้าหน้าที่แค่คนคนเดียวนะครับ มันไม่ใช่มันไม่ใช่ทั้งธนาคาร นะครับบางคนอาจจะไปเจอเจ้าหน้าที่ธนาคารกสิกรเหมือนกันแต่ว่าเป็นคนที่ดีมากพี่พี่เชื่อผมถ้าพี่ยังจ่ายไหวพี่พี่อย่าอย่าพักเลยเพราะว่าดอกเบี้ยที่เขาเขาให้จ่ายแค่ครึ่งนึงเนี่ยเออจริงๆธนาคารยังคิดพี่อยู่นะ เออเพราะว่าเขาจะเอาดอกเบี้ยที่พี่จ่ายไม่หมดเนี่ยไปตั้งพักไว้พอถึงเวลาที่พี่ ครบหกเดือนเนี่ยไอ้ดอกเบี้ยที่ตั้งตั้งพักไว้เขาจะมาคุยกับพี่ต่อนะว่าดอกเบี้ยที่มันค้างอยู่พี่จะจ่ายคืนยังไงอันนี้พี่ต้องเข้าใจก่อนนะผมว่านะพี่กลับมาจ่ายเป็นปกติเหมือนเดิมเถอะ นะครับ แล้วก็ไม่ต้องพักหรอกโควิดหกเดือนเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทางผมเนี่ยจะปรับดอกเบี้ย จะขอผู้ใหญ่ขอปรับอัตราดอกเบี้ยให้พี่ลง ตอนนี้พี่โดนอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ อยู่คือประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่า เดี๋ยวเราจะลดให้พี่เหลือ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบสอง นะครับ ดีกว่าไหมครับ แล้วพี่ก็จ่ายเป็นปกติ ดอกเบี้ยพี่ก็จะลดลง แล้วพี่จ่ายค่างวดเท่าเดิม พี่จะไปตัดต้นได้มากขึ้น แบบนี้ดีไหมครับ อ่านะ นี่คือเจ้าหน้าที่ที่คุณไปเจอ พอคุณไปเจอเจ้าหน้าที่แบบนี้คุณก็เฮ้ย เจ้าหน้าที่นี้แม่งดี กสิกรแม่งดีเยี่ยม ใช่ป่ะ แต่กะไอ้คนเมื่อกี้ไปเจออีกเจ้าหน้าที่หนึ่งแม่งไม่ได้เรื่อง แม่งไม่พยายามบอกข้อมูลให้ลูกค้าเลย คุณก็จะด่าธนาคารกสิกรว่าธนาคารกสิกรไม่ได้เรื่อง นี่แหละ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าอย่าไปตัดสินธนาคารนะครับ จากเจ้าหน้าที่คนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต่างกรรมต่างวาระนะครับ อ่า นะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ท่านั้นตอนนี้ก็คือแบงค์ชาติเขาก็ออกมาแล้วนะครับว่า เอ่อ เนื้อหาเป็นยังไงนะครับ ก็อาจจะเรียกว่าแบงค์ชาติออกมาแก้ตัวก็ได้นะ เออ อาจจะมา อาจจะมาแก้ตัวก็ได้นะ เพราะว่า เอ่อ หลายคนไม่เข้าใจคำว่าพักชำระหนี้ก็คือคิดว่าเข้าใจว่าไม่ต้องจ่ายหนี้อีกเลย ไม่ต้องจ่ายหนี้อีกเลยนะครับ เพราะนั้นอ่ะตามนี้นะครับ เข้าใจกันตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คลิปนี้ตามนี้นะครับ ผมก็พูดซะยืดยาว โอเค วันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ มีปัญหาอยากพูดคุยอะไรกับผมนะครับ มีปัญหานี่ไม่ใช่ปัญหาเรื่องปัญหาแบบ เหม็นขี้หน้าผมแล้วไลน์เข้ามา <laughs> ไม่ต้องนะ แต่คนไหนที่มีปัญหาเรื่องนี้นี่อยากเป็นหนี้หรือเป็นหนี้แล้วอยากหมดหนี้ก็ว่าไปนะไลน์เข้ามาคุยได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับ แอท Antonio นะครับ หรืออีกหนึ่งช่องทางผมจัด YouTube Live ที่ช่องนี้นะครับ เวลาประมาณ สามทุ่มครึ่งของทุกวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสนะครับ เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนก่อนจบนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามหรือกด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ